เนี่ย ไม่ได้กินนำอีกอยู่
เขาซื้อบ่ได้กินนำ
โอ้ เห็นบ่เนาะ กินได้อยู่ติ กินบ่ได้เด้นี่ มะม่วงดอง
เขาซื้อค่ะ บ่ได้กินนำดอก
ใครเข้าข้างหนู เฝ้าเฉยๆ ไม่ได้กินนำดอก โอ๊ย มาพี่น้อง เดี๋ยวแม่เจี๊ยบแล้วก็มาจ้ะ แจ่วพริกผงจ้ะ แต่ว่าเปียกแล้ว <laughs> เปียกแล้วจ้ะ หลาย พอดีกินจ้ะ ได้ไหม แซ่บ แซ่บ แม่สิมักอยู่
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
ตั้งพอดีเลยจ้ะ ไม่มัด ขอเลยนะ ตั้งแซ่บอยู่ นี่นี่แล้วเนาะ
จ้ะ
เป็นไงแม่
แซ่บจ้ะ
มาแล้ว แล้วมากินส้มแล้วว่ะ
กำลังหิวส้มพอดีเลย
อ้าว แล้วขึ้น แม่อาบน้ำให้น้องบ่
แม่บ่ได้อาบน้ำให้น้องจ้ะ แม่อาบน้ำให้ลูก
นั่นแหละ ก็เป็นจังซั่น ก็เป็นมอมๆ หน้าตา
คนบ่ทันแห้งจ้ะ
แซ่บ
หวาย
กินบ่ได้ มันเป็นม่วง ม่วงดองจ้ะ
จ้ะ จะเป็นม่วงสดกินได้อยู่
บ่ได้ซื้อมันเผามาไว้แล้ว
กินหยังก็อยากกินนำ
ใครอาบน้ำให้หนู ยังไม่หวีผมเลย
ถ้าหวีผมแล้วก็สิรอ
มื้อเช้า เนี่ย
ปลุกแม่เนาะ
ฉันว่าแม่นแม่ เดี๋ยวพวกแม่เห็นหน้าพี่แม่อยู่
ทนาย เดี๋ยวหวีผม
อ๋อหนูจะกินอันนี้
เดี๋ยวหวีผมให้
มาจ้าพี่น้องจ้า กินส้มมะม่วงนำกันจ้ะ มะม่วงดอง
พี่น้อง มะม่วงดอง
ม่วงแอปเปิ้ลจ้ะ แม่เห็นแม่เจี๊ยบแล้วดองไว้ เอา เอา
เขาอาบน้ำรอแล้วเด้อ แต่ว่าเขาบ่ทันได้หวีผมซื่อ
เอาไหม
ทุกครับ
ทุกครับก่อน
ทุกครับ
ครับก่อน
ทุกครับเลยเหรอ
นั่นไง กินมะม่วงจ้า บางมื้อมันจะกินขนม เอ้า แม่ ลงแล้ว
เอา เอา
มึง
แม่จะให้ เอา กินหมดยัง หมดไปแม่
ฮะ
หมดแล้วจ้ะ
สิกินแม่บ่ เธอเป็นใคร ว่ากินยังไงวะ
ฮะ กินแล้วก็ถ่าย
ไม่เก็บเย็นแล้ว มันขึ้นก่อนไปเลยที่หอย เอาไกลไป ไปแล้วจ้ะพี่น้อง
จ้า
ป้าสิได้ไปธุระอยู่จ้ะ ส่ำนี้ก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ